ขอเชิญชวนทุกท่านเฝ้ารอติดตาม รายการนับถอยหลังคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครูรัก รักพงษ์ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พร้อมกับการเปิดตัว MV เพลง คนเอ๋ยคน ขับร้องโดยแอ๊ค โชคชัย แชมป์จากเวที The Golden Song คนแรกค่ะ สำหรับบทเพลงคนเอ๋ยคนนั้น แต่งคำร้องและทำนองโดยครูรัก รักพงษ์ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2509 และมีการนำมาเรียบเรียงดนตรีใหม่โดยคุณหนึ่งจักรวาล
เพลงคนเอ๋ยคนครับคือโอ้โหนี่เปรียบได้ดีมากวันนี้เรารักกันทำอะไรถูกใจก็ยังรักกันแต่วันหน้าพอไม่ถูกใจปุ๊บก็เกลียดกันด่ากันทะเลาะกันนะฮะซึ่งไม่คิดว่าจะมีเพลงดีๆแบบนี้ด้วยคือรู้จักครั้งแรกเลยเพลงนี้กับ โปรเจกต์นี้นะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงได้เอาไปขับร้องแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อให้แฟนๆได้ฟังด้วยครับถือว่าเป็นเพลงที่มีความร่วมสมัยแล้วก็มีความ mass คือทุกคนก็ฟังได้อยู่แล้วนะครับซึ่งเหมาะกับยุคนะครับซึ่งในยุคเก่าเนี่ยหรือว่าเป็นเพลงลูกกรุงนั่นเองนะครับก็เป็นยุคที่แอ๊กชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมชอบทำนองของครูมากคือครูจะทำเพลงหรือว่าเมโลดี้เนี่ยมันจะมีความแบบว่า smooth แล้วก็มีความโหนเสียงห้อยเสียงทำให้เพลงเนี่ยมันใส่ความรู้สึกแล้วก็ใส่อารมณ์เพลงได้ไปค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เข้าถึงคนฟังเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเนื้อเพลงตอนที่ร้องแล้วรู้สึกว่าเหมือนธรรมะสอนใจอะไรประมาณนั้นนะครับรู้สึกว่าประมาณนั้นมีบางประโยคที่เปรียบเทียบแล้วให้รู้สึกได้ถึงว่าเอาคำสอนของพุทธเจ้ามาใส่ในเพลงด้วยครับทำให้เรารู้สึกว่า คนเราต้องอยู่จุดไหนทำอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผลของที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงโดยครูแกใช้คำที่มีความเป็นธรรมะเข้ามา
พลาดรักหรือไม่สมใจแห่งตน ก็เศร้าโท คนแล้วเก็บไปให้ทรมาน แต่พอสมรักหรือสมที่ตนต้องการหวานล้ำหัวใจเบิกบานแสนเอมเปรมชื่นสุขี
ในรายการท่านยังจะได้พบกับศิลปินระดับตำนาน คุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ คุณแม่นันทวันเมฆใหญ่ สุวรรณปิยศิริ และคุณอุมาพรบัวพึ่ง ร่วมด้วยศิลปินรุ่นใหม่จากเวที The Golden Song น้องชมพู่ภาพตะวัน น้องภูริศปริวิสุทธิ์ และยังจะได้พบกับนักร้องรับเชิญพิเศษ คุณประจิตราปริวิสุทธิ์ ที่จะมาร่วมสืบสานงานเพลงครูรักรักพงษ์ รายการจะออกอากาศทางบุญนิยมทีวี ในวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แม้นโกรธเคียดแค้นก็ให้ดุร้าย เรื่องตายก็เป็นเรื่องเล็กทันที แต่พอชอบใจ หัวใจก็ช่างดี เลิศล้ำปราณีโท คนช่างเปลี่ยนแปล เปลี่ยนแปลงโท คนเอ๋ยเอ๋ยคน โอ้คน